บี ที เอส และลิซ่านั้นคือที่สุดของกระแสเพลงและ วาย จี เปลี่ยน CEO ใหม่จริงหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมัยดีไซน์แอนด์แมทเทิลชีทรับทำหลังคากันสาดโรงจอดรถโครงเหล็กประตูโครงเหล็กหรือสแตนเลสผสมไม้ด้วยทีมงานคุณภาพ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่โทรหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 แปด สาม ห้า สอง
Who is it?
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
สวัสดีครับอาจารย์ลิลลี่ทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าลาลิสาจากลิซ่าและก็ Butter จาก บี ที เอส คือ สอง เพลงที่ทุบสถิติเพลงที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ ซึ่งทั้งสองเพลงนี้นะครับกลายเป็น สอง อันดับแรกที่อยู่บนชาร์ตเพลงยอดนิยมของ Billboard ในรายการล่าสุดบน Billboard Hot Trending Song หรือเพลงที่มาแรงบน Twitter จาก Billboard โดยทั้งสองเพลงนี้ยืนอยู่บนชาร์ตนานกว่า ยี่สิบ สัปดาห์ ว้าวสุดยอดไปเลย
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도.
และข่าวต่อมานะครับ อันนี้เป็นข่าวจากวงในอีกทีหนึ่ง และเขาก็นำมาเขียนเป็นสกู๊ปข่าวนะครับ แล้วข่าววงในล่าสุดครับว่ามีการเปลี่ยน CEO จากคนเดิมคุณฮวังโบคยอง มาเป็น yang min suk น้องชายของหยางฮยอนซอก ผู้ก่อตั้ง วาย จี แทน โดยเขาจะเปิดโหวตกันในวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมีนาคมนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาโหวตกันในช่วงปลายเดือนนี้ เป็นช่วงการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีกันหรือเปล่า เพราะว่าคราวที่แล้วย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตอนคดี Burning Sun ที่โด่งดังก็มีการประชุมโหวตแบบนี้ในช่วงนี้เช่นกัน และขอพูดอีกสักนิดหนึ่งครับ ในการโหวตตอนนั้นนะครับ มีคดี Burning Sun และก็คดียาเสพติด และก็คดีซุกหุ้น ซึ่งถือว่ามารุมมาตุ้มกันมากๆเลย จนท้ายที่สุดแล้ว ภาพลักษณ์ของ วาย จี นั้นก็ drop ประชาชนเกาหลีนั้นก็สาบส่ง และต่อมาหยางฮยอนซอกก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่ง และลาออกจาก วาย จี ภายหลังต่อมาเมื่อเดือนมิถุนายน โดยในช่วงนั้นเองนะครับ yang min suk น้องชายของเขาเนี่ยก็ถูกโหวตแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็น CEO และเป็นคณะบริหารของ วาย จี พร้อมกับเป็น CEO ของ วาย จี Plus แทนต่อมา yang min suk ดำรงตำแหน่งได้ไม่นานครับ เขาก็ได้ลาออกในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนในปี สองพันสิบเก้า เพราะตัวของเขาเองนั้นมีความเกี่ยวพันกับการซื้อหุ้นโดยมิชอบของบริษัทด้วย และต่อมาในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสิบเก้า คณะกรรมการของบริษัท วาย จี Entertainment ได้จัดประชุมพิเศษ พร้อมกับแต่งตั้งฮวังโบคยองเป็น CEO ซึ่งความน่าสนใจของเธอก็คือ เธอเป็นคนที่ทำงานกับหยางฮยอนซอกมานานตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นี่ก็ ยี่สิบ ปีแล้ว โดยในการรับตำแหน่งของเธอในครั้งนั้นเธอบอกว่าฉันกำลังรู้สึกว่ากำลังแบกรับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก วาย จี Entertainment นั้นจะสร้างรากฐานที่มั่นคงและก้าวต่อไปครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
주식시장에 상장하는 회사는 발행 주식의 일부를 직원들에게 우리 사주로 먼저 배정하는데요.
ในปัจจุบันนะครับ ปีที่แล้วปี สอง พันยี่สิบเอ็ด คุณโบนั้นโดนเรื่องการซื้อหุ้นของบริษัทด้วยเช่นกันในปีที่ผ่านมา ซึ่งนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้บอร์ดบริหารจะจัดประชุมเพื่อถอดถอนคุณโบออก แล้วนำ yang min suk ขึ้นเป็น CEO อีกครั้งแทนหรือเปล่า สำหรับข่าวที่เกิดขึ้นนะครับมาจากเว็บ The Bell ของเกาหลีใต้เป็นข้อมูลจากวงในว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ทางคณะบริหารของ วาย จี จะหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนในข่าวของเกาหลีเองนะครับที่ผมตามมาตอนนี้ยังไม่มีข่าวเรื่อง CEO คนใหม่ของ วาย จี ฉะนั้นนี่ยังถือว่ายังไม่มีการแต่งตั้ง และถ้าสมมติว่ามีการแต่งตั้งเกิดขึ้นมาจริงๆ ภายหลังจากความน่าจะเป็นคณะบริหารอาจจะเปลี่ยนชุดทำงาน เหมือนในครั้งอดีตที่เคยเปลี่ยนชุดบริหารยกชุดมาก็เป็นได้ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าการทำงานใหม่กับการทำงานเดิมนั้นจะแตกต่างกันหรือไม่ แต่ วาย จี ก็คือ วาย จี ครับ เพราะหยางถือหุ้นอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ yang min suk ถือหุ้น สามกว่าเปอร์เซ็นต์ โดยสองคนพี่น้องนี้ถือหุ้นรวมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 Drop some money, dropping all my money. Sexy girl, you know I don't play.
และเรามาต่อกันที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่าครับ เพลงลลิสาตอนนี้ถือว่าทำลายสถิติได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปล่อยมาวันที่ สิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จบจนวันนี้ก็ หก เดือนกว่าเข้าไปแล้ว แม่คุณแม่ขนุนหนังแม่ลลิสายังคงขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งบนไอจูนอย่างต่อเนื่องล่าสุดครับล่าสุดล่าสุดเลย ฟาดไปแล้ว แปดสิบเจ็ด ประเทศครับคุณผู้ชม โหดมาก สมกับ Queen of K-pop จริงๆ
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도
และนอกจากจะปังในด้านยอดเพลงแล้วนะครับ งานขายซึ่งเป็นอาชีพหลักก็มาเช่นเคยครับ
제 photobook. Oh my god. Yay! <laughs>
วันเกิดน้องลิซ่าปีนี้นะครับ photobook เวอร์ชันสาม คลอดมาแล้วจ้ะ โดยรอบนี้นะครับมี สอง เวอร์ชันด้วยกันแม่ หรูหราและยิ่งใหญ่ <laughs> ซึ่งมีแบบธรรมดาราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาท และแบบ Limited Edition ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โดยใน photobook นั้นจะมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ หน้าเลยทีเดียว ดูกันให้ตาแฉะกันไปเลย และแน่นอนครับว่าจำนวนของ photobook ทั้งหมดจะมีลายเซ็นจากน้องลิซ่าจำนวน สามร้อยยี่สิบเจ็ด เล่มเช่นเคย ใครบุญหนักสักใหญ่ใจป๋าเหมายกล็อตก็ขอให้ได้ขอให้เจอ
어, 우와!
โดยตอนนี้นะครับสามารถไป pre-order กันได้แล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ และจะส่งมอบกันในเดือนพฤษภาคม แต่ก่อนที่จะไป pre-order นะครับ บอกก่อนเลยว่าเวอร์ชั่น Limited Sold Out แล้วจ้ะแม่จ้ะใครที่มัวแต่ดีใจกดดู detail ว่าเออได้นั่นได้นี่ กดไม่ทันนะจ๊ะ แม่จ๋าหมดเร็วเกิน <laughs>
그, 그, <laughs>
ทั้งนี้นะครับหากใครซื้อไม่เป็นสามารถไปติดต่อซื้อได้ที่บ้านลิลี่ทีมหรือว่าบ้านแฟนคลับใหญ่ๆที่มีความน่าเชื่อถือสูงซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้พิเศษมากๆโดย photobook เวอร์ชันสามนี้นะครับจะเป็นการผลิตโดยการใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพูดนะ <laughs> อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Blackpink นั้นได้รับเลือกให้เป็นทูตสันถวไมตรีในการประชุมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก ในอังกฤษเมื่อปลายปีที่ผ่านมาและให้สอดคล้องไปในทางเดียวกัน วาย จี เลยเลือกใช้ระบบการผลิตแบบ เอฟ เอส ซี ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่ากระดาษหรือวัสดุที่ใช้จะสามารถรีไซเคิลได้ ว้าว สวยและยังเลิศเก๋สุดๆไปเลย <laughs>
Wow, what is this?
ไหนๆก็พูดเรื่อง ศูนย์สามสองเจ็ด แล้วนะครับผมขอเรียนเชิญผู้ที่ต้องการที่จะทำบุญเลี้ยงอาหารมูลนิธิเด็กบ้านครูบุญชูซึ่งมีเด็กพิเศษมากกว่า สองร้อยสามสิบ ชีวิต ศูนย์สามสองเจ็ด ลิซ่าเดย์ปีนี้นอกจากจะเลี้ยงอาหารกลางวันแล้วเรายังซื้อของกินของใช้ของจำเป็นต่อการดำรงชีพมอบให้กับทางมูลนิธิด้วยโดยเราจะจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบโมงเช้าใครว่างใครอยากมาก็เรียนเชิญแต่หากไม่มีเวลาติดงานติดโน้นติดนี้อยากร่วมบริจาคก็ติดต่อมาได้หลังไมค์เลยนะฮะและนี่คือข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ